สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของหินลับมีดนะครับว่า ทำไมหลายๆคนนะครับหลายๆท่านถึง ต้องการที่จะหาหินลับมีดญี่ปุ่นมาใช้นะครับแล้วมันต่างกับหินที่มีขายอยู่ในตลาดประเทศไทยบ้านเราอย่างไรนะครับ อย่างเช่นหินที่มีขายในบ้านเราก็เป็นพวกหินตราหัวคนป่าตราห้าเสือ ตราตานะครับตราหัวนกอินทรีหรือว่าตราอื่นๆนะครับที่มีขายอยู่ตามตลาดบ้านเรานะครับตามร้านที่เป็นพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับ ทำไม บ้านเรามีขายอยู่แล้วทำไมบางคนต้องแสวงหาหินญี่ปุ่นมาใช้นะครับ ผมจะบอกไว้ในตรงนี้นะครับตามความรู้ที่ผมพอจะมีอยู่นะครับแล้วก็ตามความเข้าใจของผมนะครับ อันนี้จะให้ดูตัวอย่างมีดที่ผมลับด้วย หินตราหัวคนป่านะครับคือก้อนนี้นะครับก้อนนี้เป็นหินตราหัวคนป่า ที่ผมซื้อมาในร้านที่ขายพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆนะครับในประเทศไทยของเรา ผมลับแล้วนะครับมันจะได้แก้มคมนะครับ ที่เป็นคมมีด เดี๋ยวนะครับมันโฟกัสยังไม่ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวโฟกัสใหม่ ดูคมมีดนะครับจะได้ประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือคมมีดแก้มคมมีดที่ได้จากการลับด้วยหินตรา หัวคนป่านะครับ จะเห็นว่ามันจะมีรอยของ หินที่มัน กัดกินคมมีดนะครับจะเป็นรอยขูดอยู่ นะครับก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าหากว่าเราอยากจะ ได้แก้มคมที่ดูดีกว่านี้นะครับคือที่มีรอย น้อยลงไปนะครับเราต้องไปหาหินที่มีความละเอียดมากกว่านี้ซึ่งที่มีขายในประเทศไทยของเรานะครับอย่างเช่น ที่ผมเห็นอยู่ก็จะมีที่ความละเอียดมากกว่า320นะครับอันนี้คือเขาระบุและความละเอียดไว้ว่าด้านหยาบจะเป็น120ส่วนด้านละเอียดจะเป็น320นะครับ ถ้าจะหาความละเอียดมากกว่านี้นะครับในบ้านเราก็จะเห็นมีตรา5เสือที่มี400กริดนะครับ รุ่นหนึ่งแล้วก็มี 1,200 กริดรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นสีออกน้ำตาลแดงๆนะครับแต่ผมว่าคุณภาพของ ตราเสือมันก็ยัง เทียบของญี่ปุ่นไม่ได้นะครับตามความคิดเห็นผมนะครับหรือว่าท่านใดเคยลองใช้แล้วก็ลองมา คอมเมนต์ดูนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับหินญี่ปุ่นแล้ว หินญี่ปุ่นจะมีความละเอียดให้เลือกค่อนข้างจะ หลายความละเอียดนะครับอย่างเช่นตัวอย่างที่ผมให้มาดูใน วันนี้ก็จะมี ความละเอียดที่ 1,000 กับ 4,000 กริตนะครับ 2 ก้อนนี้ ก้อนสีน้ำตาลนะครับจะละเอียดอยู่ที่ 1,000 กริต แล้วก็ก้อนสีเหลืองนี้ละเอียดอยู่ที่ 4,000 กริตนะครับ เดี๋ยวผมจะแช่ก้อนน้ำตาลไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าก้อนน้ำตาลเป็นหินที่ค่อนข้างต้องการน้ำค่อนข้างมากนะครับ เราต้องแช่ไว้อย่างน้อยสัก 5 นาทีหรือ 10 นาทีนะครับ หินญี่ปุ่นนั้นจะมีความละเอียดนะครับตั้งแต่หยาบๆเลยก็คล้ายๆกับหินบ้านเรานะครับ หินที่ผลิตด้วย green silicon carbide นะครับ ก็ประมาณสัก 200-300 กริตขึ้นไปนะครับ จนไปถึง มันก็จะมีไล่ระดับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่ายี่ห้ออะไรจะผลิต หินที่มีความละเอียดเท่าไหร่ออกมาสู่ท้องตลาดนะครับ อย่างเช่น 400 กริต 500 กริต 600 800 1,000 1,200 2,000 1,500 ก็มีนะครับ แล้วก็ 2,000 4,000 2,000 3,000 4,000 ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง 10,000 20,000 กริตก็มีตามที่เราต้องการจะเลือกใช้นะครับ จะมีอยู่หลายยี่ห้อ แต่ในวันนี้ผมจะให้ดูเพียง2ก้อนนะครับ ที่เป็นหินญี่ปุ่นคือ 1,000 กริตกับ 4,000 กริตนะครับ ซึ่งความต่างก็คือ ตอนนี้คมมีดของผม ผมรับจบไว้ที่ 320 กริตของหัวคนป่า ก็จะได้คมประมาณนี้นะครับ มีดคมเดียว แต่ถามว่าความคมมันใช้ได้หรือยัง มันใช้ได้แล้วนะครับ สามารถกรีดกระดาษได้ แล้วก็คมสามารถใช้งานครัวได้นะครับสำหรับมีดญี่ปุ่นมัน เขาผลิตมาค่อนข้างจะดี เดี๋ยวผมจะลองกรีดกระดาษดูนะครับ วันนี้ผมรับจบไว้ด้วย 320 กรีดนะครับ นี่ครับ กรีดกระดาษใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย แต่ว่าคมมันยังไม่สวย มันมีรอยของหินอยู่ เห็นไหมครับ รอยลายๆ ที่เกิดจากการขูดขีดของหิน นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหินด้านละเอียดของตราหัวคนป่า เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับ จะให้ดูเทียบว่าตอนนี้รับจบจากหัวคนป่า 320 กริต แล้วผมจะรับจบด้วย รับต่อด้วย 1,000 แล้วก็ 4,000 กริต แล้วจะมาดูแก้มคมกันว่ามันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับทำไมเขาถึงต้องการหินญี่ปุ่นมาใช้ในการลับมีดนะครับ แต่ถ้าเป็นมีดบ้านเรานะครับ อย่างเช่นมีดที่เขาใช้ในครัวบ้านเราทั่วไป พวกตรา กีวีหรือว่าตราอะไรต่างๆนะครับ ที่ผลิตจากจีนนะครับ หรือผลิตในประเทศไทยของเราที่เป็นมีดสแตนเลสหรือว่ามีด ที่ตีในประเทศไทยของเรานะครับ ความแข็งของมีดนะครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้ทำมีด บางทีเราอาจจะไม่ต้องใช้ความละเอียดที่มากๆก็ได้นะครับ ใช้หินบ้านเราก็อาจจะเพียงพอ แต่ท่านใดที่มีมีดญี่ปุ่น ที่ คมมันสวยงามอยู่แล้วแต่เดิมนะครับ เวลาเรามาใช้คมมันสึกไป และเวลาเรามาลับด้วยหินที่มีอยู่ในตลาดบ้านเรานะครับ คมมันจะลายๆแบบนี้นะครับ เกิดจาก ร่องรอยของ การขูดขีดของหินนะครับ ถ้าเราอยากจะได้แก้มคมที่สวยงาม เราต้องหาหินที่มีความละเอียดมากๆ เพราะฉะนั้นหินที่มีความละเอียดมากก็คือ ต้องพึ่งหินสังเคราะห์ญี่ปุ่นนะครับ หรือไม่ก็หาหินที่เป็นหินโคลนบ้านเรานะครับมาใช้ แต่ข้อเสียของหินโคลนนะครับ หินธรรมชาติบ้านเราก็คือมันกินเหล็กค่อนข้างช้านะครับ เวลาลับจบมันก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะลับต่อด้วย 1,000 กริตนะครับ เพื่อที่จะลบรอย ที่เราเห็นอยู่นะครับ ว่ามันจะลบรอยได้มากน้อยแค่ไหน ทำไม หลายๆคนนะครับถึงต้องการที่จะหาหินลับมีดของญี่ปุ่นมาใช้นะครับ นะครับ เวลาที่เราลับ หินที่ดีควรจะมีการผัดหน้าเองได้นะครับ ก็คือมันจะมีโคลนออกมา แสดงถึงการผัดหน้าหิน โอเคนะครับ ผมจะลับด้วย 1,000 กริต จบประมาณนี้ นะครับ 1,000 กริตจบประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูคมกันว่ามันจะแตกต่างจาก ตอนแรกที่ลับจบด้วย 320 กริตของตราหัวคนป่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับคมที่ได้ มันก็จะลบรอย ของรอย หินของ ตราหัวคนป่าออกไปได้ระดับหนึ่ง อันนี้คือ 1,000 กริตนะครับ เห็นไหมครับ อย่างเช่นช่วงปลายนี้นะครับ มันจะอาจจะเหมือนยังมีรอยอยู่นะครับ เราต้องลับไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ แต่ผม จะให้ดู เพียงประมาณนี้นะครับ ลับประมาณนี้ก่อน เห็นไหมครับ รอยก็จะหายไป รอยหายไปนะครับ แล้วก็ตรงที่เป็นส่วนที่เป็นเหล็ก ที่เป็นเหล็กแข็งนะครับ ส่วนคมที่เป็นเหล็กแข็งมันก็จะมีความเงาขึ้นมานะครับ ที่เป็นเหล็กกล้าก็จะมีความเงาขึ้นมา เดี๋ยวต่อไปผมจะลับต่อด้วย 4,000 กริตนะครับ ต่อไปจะลับต่อด้วย 4,000 กริต คือก้อนนี้ หิน 4,000 กริตก้อนนี้ไม่ต้องแช่น้ำนะครับ แค่จุ่มน้ำแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ หรือว่าฉีดน้ำแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ เพราะเป็นหินที่ค่อนข้างจะเนื้อแข็งนะครับ แล้วก็มันจะไม่ซึมน้ำมากนะครับ หินที่ดีนะครับ หินที่กินเหล็กดีนะครับ หินที่ดีที่กินเหล็กดี เวลาที่เราลับมันจะเห็นโคลนนะครับ เป็นคราบดำๆออกมา มันจะเป็นโคลนเป็นคราบดำๆออกมาแสดงถึงการกินเหล็กนะครับ มีเสียงดังเดี๋ยวผมเก็บหินไว้ก่อน แสดงถึงการกินเหล็กของหินนะครับ เห็นไหมครับ ก้อนนี้ 4,000 กริต เวลาที่เราลับ จะเห็นว่ามันจะออกโคลนดำออกมาเลย ให้เห็นค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นี่ครับโคลนดำออกมาค่อนข้างจะชัดเจน ก้อนนี้เป็นหินมือสองที่ผมซื้อมานะครับ ผมได้มาเป็นหินมือสอง ราคาก็อยู่ที่ประมาณ1,000นะครับ บวกลบนะครับ ถ้าเป็นของมือสองนะครับ ถ้าเป็นของมือหนึ่งก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะ 2-3 พัน แล้วก็ยี่ห้อนะครับ ก้อนนี้ยี่ห้อไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออะไรนะครับ แต่ตามที่ผมเคยสืบค้นข้อมูลเดาว่าน่าจะเป็นของยี่ห้อนานิวะรุ่นซากายเดนอะไรตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก้อนนี้นะครับ เป็นนานิวะเดานะครับว่าเป็นนานิวะ 4,000 กริตรุ่นซากายเดนนะครับ แต่จะถูกผิดยังไงอันนี้ต้องถ้าใครมีข้อมูลนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มานะครับเป็นหิน 4,000 กริตซึ่งเอาไว้ใช้ในการลับจบคมมีดนะครับใช้ได้ค่อนข้างจะดี เป็นหินที่เนื้อออกแข็งนะครับ ออกค่อนข้างแข็ง แต่เวลาลับจะไม่ลื่นนะครับ มันจะกินเหล็กได้ค่อนข้างดี นี่ครับจะมีโคลนที่เป็นสีดำออกมาชัดเจนเลยนะครับเป็นโคลนที่เกิดจากการ กินเหล็กนะครับ แล้วมันหลุดออกมา ก็จะเกิดเป็นโคลนสีดำ ส่วนอีกด้านหนึ่งของมีดนะครับเนื่องจากว่าเป็นมีดคมเดียว อีกด้านหนึ่งเราจะไม่ลับอะไรมากมายนะครับ แค่จะ ลูบๆคมมีดที่ส่วนเป็นคมนะครับ เพื่อให้มันได้เก็บเกสรไป เราจะเน้นลับอยู่แค่ด้านเดียว โอเค ผมจะพอแค่นี้นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะให้ดู คมมีดที่ หลังจากที่ลับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันจะแตกต่างก่อนที่ จะลับมากน้อยแค่ไหน นี่ครับคือคมที่ได้ ส่วนที่เป็น เหล็กกล้าเหล็กแข็งนะครับ มันก็จะเงา แล้วก็ส่วนที่เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเหล็กที่ไม่แข็งนะครับ มันก็จะมีรอยที่เป็นแบบเนียนๆนะครับ ส่วนไหนที่มันยังไม่ เนียนนะครับ มันยังมีรอยอยู่ แล้วก็อาจจะลับ ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะลบรอยของมัน เดี๋ยวผมจะให้ดูก่อน นะครับ จะมีบางส่วนที่อยู่ต้นๆตรงนี้ ยังพอมีรอยอยู่นะครับ เราต้องลับไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ รอยก็จะหายไป แล้วก็จะเกิดความเนียนเหมือนอย่างที่ ในบางจุดในตอนนี้เห็นไหมครับ ส่วนที่ เป็น คมที่ ส่วนข้างบนนี้มันจะ มีความเนียนของ รอยหินอยู่นะครับ ส่วนที่เป็น คมนะครับ เป็นคมที่เป็นเหล็กกล้า มันก็จะมีความ เงานะครับความเงา นะครับถ้ามองไกลๆ เราอาจจะใช้เวลาลับไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมลับมาก็ ประมาณ 10 กว่านาทีนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ แต่ถ้าหากว่าเราจะทำให้มันสวยจริงๆ แล้วก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆแต่งไปนะครับ อาจใช้เวลา มากกว่านี้นะครับ ก็จะสวยนะครับ เพราะฉะนั้น ในคลิปนี้นะครับก็พอจะตอบคำถามได้นะครับว่า ทำไมหลายๆคนถึงต้องการที่จะหาหิน ลับมีดของญี่ปุ่นมาใช้นะครับ เพราะว่าหินลับมีดญี่ปุ่นนั้นเป็นหินที่ มีความละเอียดที่เราสามารถที่จะซื้อ ตามความต้องการได้นะครับ ตั้งแต่ความละเอียด 200 กริตขึ้นไปนะครับ จนถึง 10,000 กริตนะครับ ซึ่งหินที่ขายในตลาดบ้านเราในประเทศไทยบ้านเรา ซึ่งผลิตด้วย พวก ซิลิคอนคาร์ไบด์อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีความละเอียดก็อย่างมากก็ 320 กริตไม่เกินนี้นะครับ ก็จะมีของยี่ห้อหนึ่งคือ 5 เสือนะครับ ที่มีความละเอียด 400 แล้วก็ 1,200 กริต แต่ว่าผมลองใช้งานแล้วนะครับ ผมว่ายัง คุณภาพยังเทียบไม่ได้กับของญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะลองนะครับ ก็สามารถหามาลองดูได้นะครับ แต่ราคา ก็ค่อนข้างจะแพงอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะครับก็จะขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ